มาเบิ่งมาเบิ่งวิว วิวงามๆเพื่อนๆ ให้พี่น้องเบิ่งวิวงามๆ ขับรถชมวิว พี่น้องบ่ต้องดราม่าดราม่ากันดอกเพื่อนๆ อันขอร้องเพื่อนๆที่พิมพ์อันบวกหนึ่งบวกสองมาแหมเพื่อนๆ เพื่อนๆเฮ็ด YouTube เพื่อนๆต้องรู้ เพราะว่าพิมพ์มามันหลุดเนาะ เพื่อนๆอย่าเฮ็ดกันเถอะเนาะ ว่าเป็นเพื่อน YouTube นำกันโดยโดยดี มันพิมพ์บ่ได้แบบนั้นจ้ะพิมพ์ปุ๊บหลุดเลยหลุดทั้งเจ้าหลุดทั้งข่อย อย่าพิมพ์บอกหนึ่งบอกสอง ค่ะแค่เข้ามาเบิ่งกันซื่อๆมันก็รู้แล้วว่า ต้องซื่อสัตย์ต่อกันเนาะ ยายแอดเฒ่าแล้วยายแอดก็เข้าไปเบิ่งเพื่อนๆนั่นล่ะ ต้องเข้าไปเบิ่งทุกคนนั่นล่ะจ้า อันนี้เรื่องนี้เราต้องมีสัจธรรมกันทุกคนเนาะแต่อย่าพิมพ์คำว่าอัน ทะเลจ้ะเพื่อนๆอย่าพิมพ์คำว่าอัน บวกหนึ่งบวกสอง คลิปนั้นคลิปนี้จั่งซี้นะเพื่อนๆอย่าอย่าไปพิมพ์เด็ดขาดเด้อขอร้องยายแอดขอร้องถ้าเพื่อนๆเบิ่งคลิปเขายายแอดอันนี้แล้วก็ ก็ พิมพ์ต้องรู้ตัวเด้อเพื่อนๆบ่แม่นว่ายายแอดว่าสิบอกจั่งซั้นจั่งซี้ให้เพื่อนๆนะ ว่าคนเราต้องรู้ เพราะว่ามัน มีบ่กี่คนจ้ะใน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 เพจของยายแอดนี่ที่มีมีมีมาอีกคนหนึ่งล่ะจ้ะ ที่รูปอันพ่ออุ้มลูกแหม แต่ยายแอดบ่เอ่ยชื่อชื่อเฟซเด้อ เพราะยายแอดเฒ่าแล้วก็บ่ต้องมาด่ายายแอดดอก เพราะเพจนี้มัน ก็บอกว่าอย่าพิมพ์มาว่าอันบวกหนึ่งบวกสอง ข่อยเบิ่งแล้วก็กลับไปเบิ่งข่อยแหน่เด้อ อันนี้เราก็ต้องรู้อิหยังก็ต้องรู้เนาะเพื่อนๆเฮ็ด YouTube แหม เราต้องสัมผัสอิหยังมาหลายๆอย่างขนาดยายแอดเฒ่าแล้วยายแอด แต่แรกๆยายแอดรู้บ่ยายแอดเบิ่งเพื่อนเพื่อน YouTube มาเป็นสองปีสามปีนะ ยายแอดถึงมาเฮ็ด YouTube ของยายแอดเฮ็ดเอง แอดสิเฮ็ดแต่โดนแล้วแต่ยายยายแอดสัมผัสยายแอดเฮ็ดบ่เป็น แต่ยายแอดเบิ่งเพื่อนๆมาประมาณสองสามปี สี่ปี นะเพราะว่ายายแอดมีเวลาว่าง อันนี้ตอนนี้อัน ไอ้นี่ยายแอดห่าง คอมพิวเตอร์ยายแอดเสีย มันก็เลยเฮ็ดบ่ได้นะเพื่อนๆ โทรศัพท์เฮ็ดเล่นโทรศัพท์ยายแอดเนี่ย กดปุ๊บก็แค่ยายแอดเข้าไปห้องน้ำนี่นะกลับมาโทรศัพท์ดับ ต้องใส่รหัสขึ้นมาใหม่ เพื่อนๆบางคนก็อย่าเพิ่งว่าเด้อบางเที่ยยายแอดนั่งนั่งนั่งไปเผลอหลับไปมือไปสะกิดไปอีกเที่ยวหนึ่งก็ต้องกดย้อนมาเบิ่งใหม่ ถ้าเพื่อนๆเบิ่งคลิปของยายแอดคลิปนี้ต้องก็ต้องเข้าใจยายแอดเด้อ เพราะว่าคอมพิวเตอร์ยายแอดเสียยายแอดบ่ไปซ่อมดอกจ้ะ เพราะว่ามันรายได้ของ YouTube มันบ่ทันได้อิหยังเลยบ่ทันได้มีเงินปานนั้นเนาะ มันเสียจ้ะ แล้วโทรศัพท์นี่ก็จักอิหยัง เบิ่งได้แหน่บ่เบิ่งบ่ได้แหน่บางเที่ยก็ขอบข้อความบ่ได้บางเที่ยก็กดเอาไว้ แค่เข้าไปห้องน้ำแค่ครึ่งนาทีโอ้ยพ่ออีแม่กลับมา โทรศัพท์ดับ ต้องเขียนรหัสเข้าไปใหม่บางเที่ยเบิ่งเบิ่งไปมือมือนั่นไปไปกดอีกอีกอันหนึ่งก็ต้องกดกลับมาคืนอีกอันหนึ่งบางเที่ยเพื่อนๆก็เบิ่งแล้วก็ต้องเข้าใจกันเนาะเพื่อนๆเนาะมันบ่ได้แกล้งกันบ่ได้แกล้งอิหยังทั้งสิ้นบ่ได้แกล้งอิหยังทั้งสิ้นเพื่อนๆจ๋าเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องรู้เนาะต้องเห็นใจซึ่งกันและกันแต่คนที่พิมพ์มาเนี่ยนะ บวกหนึ่งบวกสองเฟสหนึ่งเฟสสองเนี่ยที่พิมพ์เฮ็ดหยังซั่นเถาะก็บอกว่ามันพิมพ์บ่ได้ มันหลุดภาพมันหลุด หลุดลงเทื่อละสิบเทื่อละสิบกว่าคนพู้นน่ะ ทั่วสิให้มันขึ้นมาได้เพื่อนๆมันว่าบ่แม่นมันมันแม่นบ่ลำบากเดะเฮ็ดคลิปแต่ละคลิปมันก็ทั่วสิมีเวลาเฮ็ดเดะเพื่อนๆบางคนไปเฮ็ดงานก็ยังว่าบ่มีเวลาเฮ็ดเดะเพื่อนๆเอ๊ะเข้าใจเนาะเพื่อนๆเนาะขอสงสารซึ่งกันและกันเนาะเพื่อนมานั่งเฮ็ดคลิปไปเพื่อนๆอันมาพิมพ์คำเดียวว่า บวกหนึ่งบวกสองกดไปติดตามผมแหน่เด้ออันไปติดตามแน่นอนให้แต่เห็นเห็นมาเบิ่งกันน่ะนะก็ก็ก็กดเข้าไปแค่นั้นเองบ่ต้องกดบวกหนึ่งบวกสองดอกนะเพื่อนเพื่อนจ๋าเนาะถ้าเฮ็ด YouTube นี่ต้องรู้ต้องเข้าใจเนาะเพื่อนเพื่อนเนาะอย่าแต่แกล้งกันเถาะมันหลุดจ้ะมื้อนี้อันเจ้านี่ก็พิมพ์มาอีกแล้ว บวกหนึ่งบวกสองอีกแล้ว เป็นกำลังใจ ถ้าถ้าบ่ตั้งใจเข้ามาก็บ่ต้องเข้ามาดอกเนาะแยายแอดบ่ได้ด่าดอกจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ล่ะเพื่อนๆบ๊ายบาย